สวัสดีค่ะ วันนี้จากที่เรานะคะได้เลื่อนผ่านดู Facebook ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเลื่อนไปเจอเพจนึงค่ะ มันคือ กล่องสุ่มอาหารซีฟู้ดเราก็เลยอยากสงสัยมากว่ามันคืออะไรและลองกดสั่งไปสิ
อืม
แล้วก็มาเลย นี่ชิ้นแรกเป็น แซลมอนชิ้นใหญ่มากค่ะ สีแดงสด โอ้โห
อืม
กุ้งมังกรก็มา
อืม กุ้งมังกร
มีไข่ด้วยนะ ไม่ใช่ตัวเล็กๆนะ แล้วต่อไปก็จะเป็น กุ้งกระดาน กุ้งกระดานก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะคะไม่ใช่ตัวเล็กเลย
อืม จริง
มาแบบ size big เหมือนกัน นี่เป็นหอยเขาเรียกหอยอะไรอะหอยแมงภู่
คือหอยอะไร
แต่เป็นตัวสีขาว
หอยแมงภู่นิวซีแลนด์
นี่ ของโปรดเลย
อืม
หอยนางรมค่ะ
อืม อืม
เป็นหอยนางรมที่เป็นตัวสีขาวๆเหมือนกันน่ะ เปลือกสีขาวนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าชื่ออะไร
น่าเป็นหอยนางรมเกาหลีนะ
แต่มีมาเยอะมากเลยนะคะ
อืมก็น่าจะใช่สุด
ในกล่องคือแบบ อัดแน่น ไม่ใช่ซีฟู้ดนะคะ น้ำแข็ง <laughs> น้ำแข็งอัดแน่นมากค่ะ หอยนี่หอยเหลืออยู่นิดเดียว
หอยหวานห้องไง
แล้วเรามาดูต่อไปจะเป็นอะไร
ปลาหมึก
มาแล้วหนวดค่ะ นี่
กระดอง
ปลาหมึก2ตัวก็เท่ากับประมาณเกือบครึ่งโลแล้วนะคะ งั้นสรุปง่ายๆเลยว่ากล่องซีฟู้ดอันนี้ก็คือคุ้มมาก
อืม
นี่ปลาหมึกตัวนี้ใหญ่กว่า คุ้มเกินราคา เพราะว่าถ้าสมมติ500เราไปเดินตลาดเราไม่น่าจะได้เท่านี้
กั้งกระดาน อืม
โอ้ยแงะแงะแงะ เตรียมเตาเผาได้เลยค่ะ
อืม อืมลองได้นี่มา ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ